นี่ลุยจะเข้าห้องนอนเอาลูกนอนเปิดใจอยู่
สิไปใส่ห้องนอนไปหยัง
เอากระโคงยังห้าโคงจากนี้จากสเปย์อีลา หัวมุ้ยเถิงอยู่
โค้งกับโค้งแน่
โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ออฟฟิศของน้องนาริตะนะคะมื้อนี้เฮาสิมา
เกือบฉันไปใส่อะ
มื้อนี้เฮาสิมาแต่งหน้า เด็ก ช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าแบบรีบนะคะพี่น้องแบบรีบเพื่อจะมาแต่งหน้าให้อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และกะแพรวพราวแสงทองนะคะ และกะมื้อนี้เฮาสิไปเบิ่งมาผู้ใดอยู่ในหันนะคะนี่ลุยกับเดี๋ยวข่าวว่านี่ลุยมาอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวมาดามคุณจะพาเขาไปเบิ่งข้างในนะโอเคไปแล้วนะคะเชิญกันจ้า
เอาแสดง
หนูจ๋า
แต่ขาก็ไม่รู้เลยถูกใจไร
นาริตะน้อย
มันจะไปได้อีหลีเด้อันบอกอยู่ได้ว่าอันอุ้ยแย่ไปงั้นเนาะคือแบบที่แรกเป็นสูงว่าซั่น
วันนี้นี่ลุยทำหน้าที่เป็นแม่นมนะคะ
เอ้ยยานดีว่าเอ้ยเขามันเป็นเทคนิคของแพรวๆแบบแบบไลฟ์สไตล์ของตัวเองเวลาแบบ
หนูจ๋า อะหนูจ๋าโอ้ยก็ยิ้มละมุนแท
หยอกซื่อๆนะบ่บ่บ่มีหยังเพราะว่าเขามีผัวอยู่แล้วไงลูกเขาก็มีแมันบ่เอ
้ นี่ นี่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 นี
อ ไม่เหมือนไม่ได้นะ
่ เหลียวเบิ่งเงียงอย่างนี้ลูก
ไม่ถึงออกเขาออกเขาออกข่าวคนหนึ่ง
อ่ะโว้ยยุยอย่าหาเหตุ
เขาออกข่าวคนหนึ่งมีผัวยัง
แพลว
เอา
แพลว
อย่างเงี้ย
อียุยเสียวนมมาให้ลูกกิน
โอ้ยล่าสุดนี่เดี๋ยวเราลูกเราหมดอายุแล้วลูก
หมอหายอ่ะหนูจ๋า
นี่บ่หายแก
วิ ผู้บ่าวใหญ่
ไปไหนกันมาไหนมาเนี่ยไปไหนมาเนี่ย
นะครับพี่น้อง อายไส้ของข่อย
ลูกกานางเอกใช่ไหมเนี่ย
อายไส้ของข่อย อันนี้ผมเมื่อคืนนี่
ใช่ไหมคะ
ผมเมื่อคืนมึกลงเลยเด้คลิปเมื่อคืนนี่คนหัวประจัน
แมนบอ แมนบอแมนบอ
จูนชาแนล
แมนบอแมนบอ
เฮ็ดทรงผมได้ปะนี่
มากหยอกลูกใคร
ใส่บีบใส่เบิงบิ๊กใส่เบิงทรงผมกันดู นั่นดิ
ขอบคุณค่ะแม่
เออแสกแสกออกจังซี่
ทะเบียน อืม
คือหีเคลื่อนบางละจันเออคือออเจ้าอยู่คืออยู่ได้อยู่
มันก็อยู่ด้วยกันไหม
อืม
แม่แม่เจ้าน่ะน้ำเปล่า
โซจู
Happy birthday นูซี่ค่ะ Happy birthday เด้ออีหล่าเด้ออ้วนใหญ่ๆคือเก่าเด้อ
ใส่ของใส่ของขวัญเขาทีละ
Happy birthday
เขาก็บอกตรงไหนตรงไหนนี่รู้
ไม่
อันบอลเมื่อหาแม่เมื่อบ่ง่ายนะพ่อ
อ่าโอเค
เป็นอย่างใช่เป็นอย่าง
ต้องไปโรงพยาบาล
โอ้
อยู่อยู่โรงพยาบาลมาเดี๋ยวนี้
มา
ไม่สบายเหรอ
บ่เรากลับมาแล้วแม่ว่ามามาเฮือนเนี่ย
เป็นอีหยังไรวะ
บ่หลายดอกมันก็เดี๋ยวกลับมาค่ะบ่ได้ถามหนีเด้อ
Happy birthday
บ่ใจ
Happy birthday
ว้า
อุ้ย
ที่รัก
มันเป็นหยัง
ไปแลนใหม่มาแล้วมาหอมเขา
ไม่สามเนาะ
บ่ได้ไปเรียนไปจัดงานดอกไม้มานี่เออ จัดงานดอกไม้มา
ไปบ้านเดี๋ยวก่อนซอยได้อันนี้
จ้ามาบ่นี่
เบิง
มาบ่มาที่ไหนเนาะบ่
เนื้อย่างเต็มอยู่นั่น
คนตัดห้องสิบ่ได้
เออน่าจะบ่หรอก
มาคือเก่า
เธอเดี๋ยวนั่นน่ะ
เออสิกรรมมาไปซื้ออันน้ำชามัน
โจกันนี่เด้ดิ
ตัวได้มันมาสี่ตัว
แม่คนพวกตัวเจ้า
ไปก็ไผ่
เจ้ามานอนนี่คนพวกตัวเจ้าเนี่ย
ฉันเมื่อนี้จากเด้อหน้ามา
ยิ่งจะไปยิ่งจะไป
หน้ามาฉันเมื่อนี้จากเลย
ว่าจะไหนน้ำ
บ่พูดเพราะว่า
นี่ลุยสวยขึ้นนะ
พูดแม่หนู ผู้หนึ่งกับยูกุชุ่มผู้หนึ่งกับยูที่เข้ามาสวยเอ้าก็ลองบ่บ่พูดดอกมาจากอะไรรถ
นาริตา
มือมันเสาร์หยอกเขาจะลง
นาริตาซังอีหลาอยากได้น้องอีกอยู่บ่
ลูกสาวก็ใส่แพมเพิร์ดแม่ก็ใส่แพมเพิร์ด
แม่ใส่มันเพิดบ่นี่
ตามสบายเลยลูก
ขี้แตกอยู่บ่แม่นะ
อืม
มาดามจูได้เงินเดือนสี่ห้าหมื่นก็ซื้อไอโฟนเลยเด้อมาอายคลิปอ่ะ
อืมไปซื้อแล้วสิไปเออนั่นแล้วไปเบิ่งแล้ว
พ่อเตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อยแล้วไปนี่
เดือนนั้น พร้อมถ่าย
หนูจ๋า
ฉันไปตลาดก็บ่ายสามผมเขาตะวันเขาตะเลียวนี่
ไปซื้อได้ได้ยังแน่ในหอยแข้งบ่
โอ้ยจะสิเนี่ยก็เลยสืบย้ำเฮ็ดย้ำ
เสียย่ำบ่นี่บ่ตำบ่มันนี่ อืมแล้วแต่
คือบ่ออกบอกบ่ถูก
หอยโข่งบ่มีดอกย่ามนี่
ถามถึง
บ่มีจังไดก็บ่งานได้ยุ่ยฉันสิไปจัดดอกไม้นะ
แฟนเก่าผู้ใดล่ะ
บักแมกนั่น
หลายคนเลย
ที่เขาพาเขาไปตีกันน่ะ ลากไม้ไผ่ใส่กันนะ
อย่าว่าแฟนเก่าถอซ้ำนั่นน่ะ
เอาปืนมานี่ลุยเอาปืนมา ปืนอยู่หน้ารถพ่อคุณน่ะเอาออกมามา
ขันบ่ได้กันเพราะสามเทื่อเขาเอิ่นแฟนเด้อ
เออ
เอาก็บ่กินเลยบัดนี้
เขาเอิ้นว่าทักทายซื่อๆ
เออ ชัวขังชัวข้างเยอะอื่น
อย่าพี่ตาค่ะ
เก่งหลายมึงปากเก่งมึงปากเก่ง
เอาอยู่ลูกคืออย่างไงไง
มึงปากเก่ง หึ
ลูกกูคืออย่างไง
บ่ได้กินดอกทับทิมนั่น เฮ็ดงานหลายเพิ่นอยากกินอันหยังก็บักพีล่าบักทับทิม
พี่ฮาร์ดใจเย็นลูกหลายลูก
มันคือมาสิซื้อมาให้เพิ่น
จ้า จ้าเอ๋
ให้เร็วให้เร็วให้เร็ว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 
ชุดเจ้าหญิงก็คืออยู่สวยอยู่
หนูจ๋า
ชุดนี้ไปซีมานี่
ค่ะ
โอเคอยู่นะว่าว่า
จ้าเอ๋
หนูจ๋า
นี้พูดว่าเหมือนผู้ชายมากเลยค่ะไปหาหมอหน่อยไปเถอะผู้ชาย
คิดพอตอนเพิ่นนอนเนาะเพิ่นนอนเพิ่นเห็นนอนหลับนั่นสิฉันเบิ่งคลิปเธอน่ะ ได้ยินเสียงแม่ก็ยิ้มบุยโลด
ง้อขาไว้มันบ่อยากนั่ง
อืม
ดีดขาปิงปิง ไม่ได้อยากยืนมาลูก
จะย่างไว้ค่ะ
มาคุมไอ้คนมา
ไม่ได้อยากยืน
ย่างแต่เจ็ดเดือนคือแม่มันอยู่แล้วคือ
ไอ้คน
เธอเจ็ดเดือนบ่เธอย่าง
ย่าง
เจ็ดเดือนน่ะย่างเธอน่ะ
เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดหกแปด
อืม
อืมเลย
หนูจ๋านาริตา หน้ากำลังจำมั่ม
บ่มันดีดขาแล้ว
เออเออเออ
อีหนู
เออดีดค่ะ
อยากจะนอนกับแม่อยู่บ่ลูกมาแรงหื
อีหลาเขาให้
นอนกับแม่อยู่เด้อ
หนูนาริตาเขาให้ใช้มือสวัสดีค่ะลูกไม่ใช่ใช้เท้านะลูกนะ
สวัสดีแม่จูนก็ต้องทำอย่างนั้นแหละลูกสวัสดี ต่อไปหนูก็ตีนไปเตะแก้วมันนะลูก
เก่ง
ว่าอีเพิ่ง
เก่งเนอะ
สู้นี่สู้เบิ่งแก้วเราสู้ไปดีๆกับแม่
ไอ้
มันสิเปลี่ยนเอาแก้วบาทที่รถไปว่างไว้อัน
ไอ้
ให้สู้กินสันดอก
อุ้ย
อีเพิงเพ้อดิสิน้ำปลาจะได้
เอา นั่นดิ
มันแก่งูไวไร
น้ำ น้ำปลาน้ำปลา
มันก็สิโดนอยู่ดอก
ไผ่
นอนนาริตาเนาะ อีหลานใหญ่มากก็เสียน
เริ่มจะสวยแล้วนะคะคุณแม่คุณแม่เริ่มจะสวยแล้ววันนี้สวยทั้งวันแล้ว
เอาน้ำปลาไปใส่แก้วเราลุงเผิง
ว้า
สวยตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานเป๊ะจริงๆนะคะคุณแม่ นี่อุ้ย คุณพ่อก็มาลักถ่ายรูปคุณแม่นะคะ
เอียงก่อคุณคุณพี่กับเอียงก่อกาลเกตกับเอียงก่อสิ่งคนหนึ่งอะ
โอ้ยอิหยังก่อนฮึ เขาเอิญอิหยังก่อนบอกพระเอกโป๊บนั่นชื่อหยังเขาเอิญหยังในหนังเขาเอิญหยัง
คิดเต้นคิด
ท่านขุน
ท่านขุน
บ่มีอันอีกชื่อหนึง
คุณเรื่องคุณยัง
บ่แม่นขุนเรื่อง
มีคุณเรื่องกับคุณหยัง
คุณเดช
คุณพี่เดช
เออ
อืมคุณพี่เดช
กับขุนเดช
บ้าเบ้าเล่นมุกอะนะ
คุณพี่เดช
เดสมอลลี่เขาจะ
เอาเฟซเอาเฟซยังบอก
อืม
ใช่
<laughs> เอาเฟเธอร์บิ๊กว่าเอาเฟเธอร์แหละคนจังเมืองหลาย
เปิดหน้าต่างนะ
หายจะบอกมันบอกอ่านเห็นบ่
โมแมนสเปรย์ไง
หายใจบ่ออกความ
กระจกเด้อกระจกเด้อสิบอกกระบอกเด้อสิมาเฮ็ดให้สิมาเซ็ดให้สิจ้างกระจ้างเด้อ
รับงานที่ไหนกันรับแม่
รับอยู่เด้อ
รับเอาเมื่อไหร่เอา
นัดไปเฮ็ดโลดแม่จะไม่เฮ็ดโลดจะบ่ต้องถามว่ามื้อใด
สิได้คอนเทนต์หนึ่ง สิได้คอนเทนต์หนึ่ง
เดือนหนึงนี่เอาจะมาสิไม่เฮ็ดจักเทื่อนี่เขาสิ
มึงกินนมบ่ลูก
เอา
จ้าง
บอกฉันโลดทราบฉันไปเมืองนอกนี่ฉันเฮ็ดได้ นี่เด็กก็อีบาทนี่ บาทเฮาจัดการคนละมุม
จ้าง มาด่ามาอันเฮ็ดกระจกเนาะ
ก็เซ็ตโลดแล้วอือเฮาเป็นมันหนามเฮาก็บ่ได้ถือโต อืม
บางบางบาง
มาด่าคอนวอย
มึงกินนมบ่
อืมอีปอมึงเก่งเด้ออีปอละโปก กูบอกแล้วว่าให้ฟ้าวมาฟ้าวมา ฉันเนี่ยน่ะเป็นคนตอบเธอนั่น
เจ๊
อืมไม่นั่งประกล้าศตอบ
เติมสายมาขยายฉากได้ไหมครับบอก
อืมขยายฉากได้ไหมคะอุ้ยสำเนียงมึงกับสิบ่พ่อบ่บาสเรื่องฉากเขาว่า
แม่งเขา
เอาเขาสิแต่งมื้ออื่นบ่
อืมยี่สิบเอ็ดน่ะหลายคู่
มันดีบอก
อ่าตั้งหัวข้ออะไรไว้หรือยังไปตั้งไว้เลย
วันดี
ตุ้ย ตุ้ยไปใส่
ตัวในห้อง
ตั้งเลยตั้งกล้องไว้เลย
ไม่มี
เอามาทาเบลล่าเฮ็ด
เอ้ยมันเดินออกไปข้างนอกไงเมื่อกี้
มาทาเบลล่าเฮ็ดที่สวยอยู่
เอาลุย
เอา
อ๋อ
เอาคือสิมาวางให้เป็นเพื่อนสาวคากแท้
เพราะว่าเฮ็ดจะสวย
ถ้าเป็นเป็นภาษา
เธอคืออันนั่นล่ะแพ้ว อยู่ในอันวงบางละจันนะ
บัวลอยมันบอก
แต่ก็งาม
มาแม่ มาตั้งมาก่อนเลยหนู
เอาฉันนี้นะสเปรย์สิถือลูกฉันเอานี้นะ
สเป
บอลแล้วบอลแล้ว
ปุ่นเอาฉันไปไว้ใกล้ๆอยู่
พี่เอาไปในห้องไปรอในห้องเลยสแตนบาย
ไปห้องบ่
อุ้ยแต่ว่ามันเปิดแอร์ให้ยาดูก็เป็นไข่บ่ เอาไปแบบฟังนั่น
นายบินแล้วนะ
นี่ลุยจะเข้าห้องนอนเอาลูกนอนเปิดแอร์อยู่
ไม่หนาวแล้ว
สิไปใส่ห้องนอนไปหยัง
เอากระโคงยังห้าโคงจากนี้จากสเปรย์อีลาหัวมึงถืออยู่
โค้งกับโค้งแน่เสีย
โอ้ยกูอยู่มึงลงนี่ก็ได้ได้ล่ะ มาเก่ง สาวนี่ลุย
กูเสียมึงดิ
เสียอีหยังอย่ามาเสียกูกับเสียมึงคือกัน
เสียไหม
เอ้า
กูมีอย่างจะเสีย
กูก็บ่มีอย่าง
ไม่เสียดิ
มึงเอาหลบพี่น้องมันเลี้ยงลูกนะคะ ลูกหามันยัง
พ่อที่สุด
ให้ทำอ่อนตนอยู่
มี ทิชชู่อยู่นี่ไหนโจ
บ่ได้กินดอก
ข้างใน
มอง
ทิชชู่อยู่ไหน
ข้างใน
มองกล้องโจดูเนาะมอง
ทำอะไร
น้องโจเป็นคนถ่ายให้นะคะพี่น้องตอนนี้เป็นกำลังกันสีไล่สดกันนะคะ
กินที่เรา เรามาแพ้ให้เนี่ย
เราขอโทษค่ะ
นี่ ตีนี่เลย
จ๊ะเอ๋
พ่อที่ช่วยยังไง
เปิดเพลงคอนะตุ้ยไอโจคนนะ
จ๊ะเอ๋โอเค
เอ้า
ยศแล้วยศแล้วโอเคแล้วโอเคค่ะ